วันนี้ป้าหยัดพาอยู่ที่บลูลากอนนะคะ วิวสวยมาก
วันนี้เรามาถูกวันอยู่
บรรยากาศก็ดีมากไม่ร้อนค่ะ อันนี้ชาวไร่ชาวสวนปลูกพืชผักเพียบเลยค่ะ มองไปไกลๆก็ภูเขานะคะ ภูเขาล้อมรอบ ต้นไม้เขียวชอุ่มค่ะ น้องคนสวยน่ารักน่ารักค่ะ มีเด็กชายคนหนึ่งกำลังกินไอติมแบบอร่อยอร่อย
เดี๋ยวเราจะไปต่อที่
ภูม่านฝัน
ผาม่านฝัน
ผาม่านฝัน
เดี๋ยวก็ไปไม่ถูกหรอกภูม่านฝันนี่นั่นแหละผาม่านฝัน
โอ้ยงามพี่น้องงามงามหลาย ท้องฟ้าภูเขาก้อนหินน้ำ ไม่ต้องอายหนูคนสวยค่ะ <laughs> งามคักงามแน่พี่น้องบ่กล้าเข้าใกล้เด้อประหยัดย่านนี่บลูลากอนนะคะ ที่อำเภอภูผาม่านนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ใกล้ก็แวะมาชมได้นะคะ หรือถ้าไม่สะดวกมาก็รับชมในช่องประหยัด channel นะคะ ฝากชมคลิปให้ด้วยค่ะ จุดที่จะไปเซลฟี่นะคะ แต่ประหยัดไม่กล้าลงไป กลัว งามบ่พี่น้อง งามคักงามแน่ ท้องฟ้า ภูเขา ขี้เมฆท้องฟ้า ก้อนหินติพี่น้อง น้ำ
เดินทางปลอดภัยเด็กๆ เจอกันลูกค่ะ สวัสดีค่ะ โชคดีกันทุกคน บ๊ายบายครับพี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือ บลูลากอนอยู่ที่อำเภอภูผาม่านนะคะ แม่น้ำสองสีค่ะ ทั้งเป็นทั้งสีบลูทั้งสีขาวนะคะ ผสมกันสวยงามมาก แบบกระทบกับก้อนหินกับท้องฟ้ากับภูเขามันก็งามอ่ะพี่น้อง งามคักงามแน่ ทางลงนะคะ ประหยัดไม่กล้าลง ประหยัดกลัว อันนี้จุดเซลฟี่ชมวิว เห็นไหมคะ โขดหิน นี่ก็น้องๆเขา bye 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 นักท่องเที่ยวที่มาด้วยกันค่ะ
สวนพี่เองไหมเนี่ย เศรษฐีซะเนี่ย สุดยอดเลยค่ะ เศรษฐีนอนกินเนี่ย นั่งกินนอนกินนี่แหละเขาเรียกทำเลทองเนี่ยมีที่ทำเลทองสุดยอดเลย พี่ไปถึงภูเขาไหม โอ้ขนาดนี้
ฝากเพื่อนๆชมคลิปให้ด้วยนะคะ บอกได้เลยว่าสวยงามมากค่ะ บูรากอนอำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่นนะคะ เข้ากล้องให้ป้าหน่อยลูก สวยๆ นางแบบ ป้าลง YouTube เลยนะเนี่ย ช่องประหยัด channel ลูก
ประหยัด channel
น้องๆ สาวสวยมาเที่ยวกันค่ะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ช่องประหยัด channel ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ทำคลิปสวยๆ ต่อไปค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้ด้วยค่ะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ
แก่แล้ว